ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล คริสตัลพาเลสจ่อเซ็นหลังและอัลเบติสแทนมาร์คเกฮี เดอะซันสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวว่าปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสได้เปิดฉากการเจรจากับชาดี้เรดกองหลังของอัลเบติสทีมในศึกลาลิก้าสเปนนะครับเพื่อมาเป็นตัวแทนของมาร์คเกฮี ดีอีเกิลส์คริสตัลพาเลสใกล้จะบรรลุปิดดีลจ่ายเงินเบื้องต้น สิบ ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับแข้งชาวโมร็อกโกมาเสริมแกร่งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ได้แล้วโดยพาเลสพยายามมองหาตัวแทนของมาร์คเกฮีที่ได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่น่าจะยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้อในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยเรดวัย ยี่สิบ ปีย้ายมาจากไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนามาอยู่กับเรอัลเบติสในช่วงซัมเมอร์ก่อนซึ่งคาดว่าพวกเขาพร้อมจะปล่อยตัวออกจากทีมนะครับและทำให้คริสตัลพาเลสพร้อมจะจ่ายเงินเบื้องต้น สิบ ล้านปอนด์ในการคว้าตัวมาร่วมทีมล่ะครับ สนคว้ากองหน้าไก่เดือยทองพิจารณาคว้าตัวโซลันกี้ ท็อตแนมสเปอร์ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวโดมินิกโซลันกี้กองหน้าฟอร์มแรงของเดอะเชอรี่บอร์นมัธในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดมินิกโซลันกี้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่เขากระทุ้งตะข่ายไปถึง สิบเก้า ประตูในฤดูกาลนี้ซึ่งทางบิลโฟลีเจ้าของทีมเดอะเชอรี่สยอมรับว่าทีมอาจพิจารณาขายกองหน้าตัวเก่งรายนี้ออกไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์แหละครับหากได้รับข้อเสนอที่น่าพึงพอใจซึ่งเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ให้ความสนใจอยู่และกำลังพิจารณาดึงตัวแข้งรายนี้มาร่วมทัพนะครับขณะที่ไก่ทองกำลังมองหานักเตะใหม่ตำแหน่งศูนย์หน้าหมายเลขเก้าเข้ามาเสริมทัพเพื่อสู้ศึกฤดูกาลหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่คุมทีมโดยอังเก้ปอสเตโคกลูยินดีจะขายริชาร์ลิสันออกไปด้วยนะครับเพื่อระดมทุนซื้อกองหน้ารายใหม่เข้ามาสู่ทีมทางนี้โดมินิกโซลันกี้เหลือสัญญาค้าแข้งกับทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ซอยูค้าแข้งในอังกฤษต่อสองทีมอังกฤษสนใจดึงมาติฟร่วมทัพ โจเอลมาติฟกองหลังประสบการณ์อาจได้ค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าเนื่องจากมีสองสโมสรอังกฤษสนใจดึงตัวเขามาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นโจเอลมาติฟกองหลังวัย สามสิบสอง ปีได้กล่าวอำลาแฟนบอลลิเวอร์พูลในรังแอนฟิลด์หลังจากที่ทีมหงแดงเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สองประตูต่อศูนย์ มาติฟค้าแข้งกับลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานถึง แปด ฤดูกาลและเขาก็มีบทบาทสำคัญในแนวรับของทีมรวมไปถึงมีส่วนช่วยให้หงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองและเป็นการคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีนะครับตอนนี้โจเอลมาติฟจะเป็นนักเตะที่สามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงเนื่องจากสัญญาของเขากับหงแดงจะสิ้นสุดลงในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้และดูเหมือนว่าเขาจะได้ค้าแข้งในอังกฤษต่อไปโดยรายงานจากเดอะซันระบุว่าเดอะเชอรี่บอร์นมัธทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จบอันดับ สิบสอง ของตารางในฤดูกาลนี้กำลังพิจารณาจะสัญญากับนักเตะวัย สามสิบสอง ปีรายนี้หลังจากที่สัญญาปัจจุบันของเขากับหงแดงสิ้นสุดลงขณะเดียวกันทางด้านนักบุญเซาแธมป์ตันเป็นอีกทีมที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของมาติฟอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ แมนยูไม่เปลี่ยนแผนพร้อมดึงโอลิเซ่แทนแอนโทนีแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเดินหน้าคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ปีกของคริสตัลพาเลสมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมเดินหน้าคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่ปีกคนเก่งของคริสตัลพาเลสทีมคู่แข่งร่วมลีกมาร่วมทัพแทนที่ของแอนโทนีปีกตัวความหวังของทีมในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาโอลิเซ่ตกเป็นเป้าหมายของสโมสรยักษ์ใหญ่มากมายโดยฤดูกาลนี้เขาเป็นคนสำคัญของคริสตัลพาเลสลงเล่นไปแล้ว สิบเก้า นัดยิงไป สิบ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากผลงานดังกล่าวทำให้ทัพปีศาจแดงสนใจคว้าตัวมาร่วมทัพในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ตามในเวลานี้ทีมปีศาจแดงต้องการปีกขวามากความสามารถเข้ามาแทนที่แอนโทนีในตำแหน่งตัวจริงโดยแม้ว่าแอนโทนีจะถูกเซ็นเข้ามาร่วมทัพเมื่อ สอง ปีก่อนตามคำสั่งของเอริกเทนฮากแต่เขากลับมีผลงานที่น่าผิดหวังอีกทั้งเทนฮากเองก็ส่อสูญเสียงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากทำงานได้อย่างน่าผิดหวังพาทีมจบอันดับ แปด ของตารางพรีเมียร์ลีกเท่านั้นและอาจจะเป็นจุดจบของแอนโทนีกับทีมเช่นเดียวกันหากเทนฮากโดนปลดออกจากตำแหน่งล่ะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม